โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย ในที่สุดนะครับผมเกม Blue Archive ครับผมได้ทำการฟาร์มเพชรมาเรียบร้อยเปิดกาชาทุกครั้งเลยจนได้แบบที่เรียกว่าครั้งเนี้ยผมมั่นใจแล้วว่าต้องได้ตัวคอซาโอริแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ว่าจะเป็นการลุยตะลุยด่านต่างๆแม้กระทั่ง normal รวมถึง hard ด้วยพร้อมทั้งยังเก็บสมบัติลับต่างๆในของแต่ละด่านนั่นอีกด้วย จนได้จนครบหมดเลยทั้งรางวัลในการลุยด่านอีก
ここに。
แล้วยังต้องดูเนื้อเรื่องสายสัมพันธ์ของนักเรียนทุกคนเลยครับผมเพื่อแบบว่าจะเอาเพชรนั่นมาครับผม
びっくりしました。いつからこちらに。いえ、監視してたわけではありません。
ถึงแม้ว่าจะมีนักเรียนบางคนอยู่ครับแต่ว่าเพราะว่าผมได้เพชรครบหมดแล้วก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อน แล้วในที่สุดครับวันนี้ก็มาถึงสักทีในการเปิดกาชาของตัวคอซาโอรินี่ก็สามารถเปิดได้จนครบแบบแต้มเปิดนี้เป็นถึงการันตีได้แล้วครับผมจึงแบบว่าผมมั่นใจเลยว่าเปิดครั้งเนี้ยต่อให้ได้หรือไม่ได้นะผมก็ยังสามารถได้แต้มนี้มาแลกตัวละครหาเธอได้อีกด้วย นี่ครับผมเนี่ย ในที่สุดครับวันนี้ก็มาถึงสักทีที่ผมจะได้ตัวคอซาโอริผู้นำแห่งของ squad ของอาเรียสมาได้แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดเธอแต่ผมก็สามารถแลกหาเธอได้เหมือนกัน ตอนนี้ครับผมก็ถึงเวลาสำคัญและในการเปิดเอาตัวละครซาโอริกันซึ่งต่อให้เปิดได้หรือไม่ได้ผมก็ได้ตัวละครซาโอริแน่ๆมาครับผมรอบสุดท้ายแห่งชี้ชะตาของผมนี่จะได้ตัวละครเธอไหม มายังไงล่ะผมก็ไม่แบบว่าเกลือแล้วอะได้ตัวละครเธอมาแล้ว ป๊าบมาเพิ่มแบบทางขวาง S S S เลย เฮ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมตอนนี้ก็แต้มครบอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
私がすぐに駆けつけますよ。
ถึงแม้จะได้เกลือก็ตาม ไม่ได้ตัวละครลุงมาแต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อก็เปิดกาชาไม่ได้นะผมขอแลกด้วยแต้มเนี่ยแหละเอามาตัวละครเลยซาโอริในเมื่อเธอไม่ยอมมาโดยแบบกาชานะผมก็ต้องใช้วิธีเรียกอัญเชิญมาเลย มาครับผู้นำแห่งสควอตของอาเรียสซาโอริ ในที่สุดเธอก็ได้มาอยู่ต่อหน้าผมแล้ว
アリウス・スクワットの沙織殿。
พยายามแทบแบบนี้แบบที่ว่าก็คุ้มแล
先生にはいろいろと世話になった。
้ว
せめてその分の働きはしよ
เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน้ำตาป่าปื้มแบบไหลมากเลย
う。よろしく頼む。
กว่าจะได้โคตรเหนื่อยเลยแต่ก็คุ้มแล้ว นี่ครับผมได้ตัวคอซาโอริแล้ว ถึงแม้จะน่าเสียดายครับที่แบบไม่ได้ซาโอริก่อนแต้มการันตีครับผมเขาจะได้เอาอาริสึด้วยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้ภารกิจผมก็สำเร็จแล้ว ในเมื่อแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนดูอย่างหนึ่งครับ นี่ครับผมเหล่าลูกทีมของอาเรียสนี่ได้อัพซาโอริไปหน่อยนิดนึงจะได้ดูดีหน่อย นี่ครับ ครบชุดแล้วเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของมิซากิสาวเงียบขรึมที่ถือบาซูก้าอันรุนแรงคนนี้
何？
แล้วก็ยังมีเจ้าหญิงแห่งของอาเรียสอาซึโกะด้วย แล้วก็ยังมีตัวน้องฮิโยริสาวขี้อายที่มี sniper อันรุนแรงอีกด้วย ถึงแม้จะน่าเสียดายครับผมที่ ตัวละครของฮิโยริมันไม่มาอยู่ในตรงนี้ครับ น่าเสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไรก็ได้น้องมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียินดีเลยครับผม และก็ตัวละครสุดท้ายครับผมที่เป็นผู้นำของเราอาเรียสเป็นพี่สาวด้วยนั่นคือซาโอรินั่นเอง
何をする気だ。
นี่เปิดปากด้วยน่ารักมาก เห็นครบชุดอย่างนี้แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรน่ายินดีเลยครับเนี่ย เป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชาของผมโอ้โหเรียกว่าทุ่มสุดตัวเลยครับในการหาตัวละครซาโอริ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนล่ะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้สามารถเปิดได้ตัวละครหาซาโอริได้เจอกันหรือยังก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมมาอวดกาชากันหน่อย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบก็ก่อนจากกันไปครับก็ทุกคนอย่าลืมนะครับฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สงสัยผมต้องไปฟาร์มเพชรอีกยาวนานเลยครับถึงจะได้เปิดกาชาเกม Blue Archive งั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ